กดกระโดดค้างกดกระโดดค้างกับจับไว้
บอก เอา
อ๋อ
โอ้
เฮ้ยมีเรือดำน้ำ
เฮ้ย
ใครเป็นไรครับ
ตาย
เฮ้ยโอ้แข็งแข็ง
ใครอยู่ที่หนึ่งอะ สถานการณ์ตอนนี้รู้สึกว่าคนบนเรือนั้นจะทำการต่อสู้นะคะกระต่ายพี่ชาโม่นี่
ตายแล้ว
อุ้ยโอ้โห
ถือปืนน้ำแข็งแล้วทำให้
ว้า
เฮ้ยชาโม่
ไหล
ไปแล้ว
เหลือ
ไอ้จับจามันเกาะขอบเรือว่ะมันไม่ยอมหล่น
จุ๊บแจง
จุ๊บแจงขอบเรืออยู่นะคะ
เฮ้ยผมตายแล้วอย่ามายุ่งกับผม
แล้วก็ทางฝั่งของพี่กิตตายไปแล้วพี่ไม้ลงไปแล้วเหลือแค่2คน
จุ๊บแจ๊ จุ๊บแจ๊
ขอบเรือว่ะ
เท่านั้น จุ๊บแจงกำลังแช่น้ำออน
เฮ้ย
เล็งเล็งเล็งยิงมันยิงมัน
เซ็น
ปืนน้ำแข็งนี่แม่งอย่างโกง
เล็งยิงเล็งยิงยิง
เขา
เออ
เฮ้ย
กำลังเล่น
เล็งอยู่เล็งอยู่เอาองศา
ไป ว่าจะโดนแป้งข้าวโอ้โหน้ำท่วมขา
ยิงมัน
เฮ้ย
น้ำท่วม
เฮ้ยเรือดำน้ำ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 แล้ว
เรือดำน้ำได้หรือเปล่าตอนนี้ดูเหมือนว่าเขาแข็ง
เฮ้ย เอาไหลไหลไหล
กระแสน้ำพัดไปหรือไม่เขายังเกาะกลับมาได้ครับผม จังหวะนี้
เอากระต่าย
เอาจับบอลจับบอล
เฮ้ย
เย้ อยู่ดีๆก็ชนะ
ข้างเพาะทำเฮ้ยมีคนเปิดจรวดขึ้นมาพี่ไม้ยังอยู่บริเวณละแวกนั้นพี่กิตเอา
อด ครับ
โอ้
อาวุธใส่ลงไปแล้วพี่กิตโดนทับหัว
โห
โอ้โหโหดโหดมาก ไม่โหดจังอะ
ตายเลย
มันเอาอาวุธขึ้นมา
อะไร
ไปแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดอะไร เฮ้ย
โอ๊ย
เอา
เฮ้ย
ตายเลย
ขอบคุณที่พาขึ้นมา
แรงระเบิดมันมีแรงระเบิดอยู่นะครับผม
เฮ้ย
แม่งตีกันตายอ่ะ
พี่แป้งไปแล้วพี่แป้งขึ้นพี่แป้งขึ้น
เฮ้ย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 มันต่อยล้วน
กระโดดค่ะพี่แป้งกระโดด
โอ้
ไป
โห
เกาะหลังเรืออยู่
ตายเลย ชาม่วงนี่นะ
แต่เราไม่แรงขนาดนี้
แล้วมันขึ้นมันชิงขึ้นไปก่อนเลย
เอาละครับรอบนี้เป็นรอบบรูซลีโอ้โหฉันเห็นอุปกรณ์
อุ้ยอย่าพูดบุลลี่ผม
มันมีอุปกรณ์อย่างอื่น
โอ้โหหมัด
อิ๋วเดินไปเก็บก็ไม่รู้นะพี่อิ๋วเก็บอุปกรณ์นั้นมาแล้วเครื่องยิง
งัดหน้า
เฮ้ยปืนไฟฟ้าปืนไฟฟ้าไม่เอาไม่ยุ่ง
ไฟฟ้า ระวัง ระวังโอ้โหโอ้โหไอ้กระต่าย
โอ้
โอ้
โอ้โห
ปลอดภัย เรือนี้
โอ้
จำกัดไม่มีแท่นสำหรับวางระเบิดเฮ้ยคุณจะทำอะไรผม ผมมีความสามารถมากกว่าที่คุณ
เราจะไม่ยอม
ไม่ยอม
เราไม่ยอม
ไม่ยอม
เราไม่ยอม
โอ้ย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 รอด
มาอ๋อ พี่กิต
อย่า
ไม่ยอมไม่ยอม
ว้าวว้าวชาวบุสลีเฮ้ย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 
โอ้ ย ไปเลยออกไป
เฮ้ย เฮ้ยเอาจะแตกไหม
ไม่ยอม
พี่ยา นี่ โอ้ย
เออ
อะไรสักอย่างยังได้อยู่ยังได้อยู่ นี่บนเรือนั้นไม่มีแต่คนอันตราย จะต้องขึ้นไปให้ได้
เอา
เอาตาย แม่น้ำพัด
เฮ้ยทุกคน
โดดน้ำโดด
กำลังขี้โกงไอ้ไม้มันกำลัง
ไม้ปีนอยู่ทุกคน
อ๋อ
ไม่ผมต้องไปผมต้องรอดผมต้องรอด
นี่ไง รู้แล้วว่าทำไมเราถึงตายคือเรือมันจะค่อยๆจมลงไปเรื่อยๆเราต้องขึ้นไป
เฮ้ยอีวาอีวา ยังไง
สุด
ไอ้คุณ
อีวาต่อยมันอีวา
ไป ตอนนี้พี่ไม้
ปั๊บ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 
ด้านบนนะคะ
โอ้
กอง
เอ้ยผมกออยู่
กองกับพี่ไม้
กออยู่
โอ้แล้วแกไหลไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยปากผมติดปากผมติด
คนจะต้องรอดได้ห้ามตกจากเรือดำน้ำเด็ดขาดแล้วพี่ไม้ตกลงไปแล้ว
เฮ้ย
มีคนกินผักขม
โอ้โห
นิดเอาเต็มนิด
โอ้โหปิวเลย
โอ้
พี่โม่ลงไปเอาพี่โม่ลงไป
ลอย
อีวาลอยไปแล้วลอยอืด
พี่เซ็กซี่ป่ะพี่เซ็กซี่ป่ะ ต่อย
ตึ๊ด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 ดูมีการลูดเสาไฟ
อย่า
เอ้พี่อิ๋วตอนนี้เหลือแค่เรากับกระต่ายตัวทอง
เฮ้ยจ่าโม่ยังอยู่จ่าโม่ยังอยู่
เอ๊ะเรายังไม่ต้องสู้กันก็ได้ถ้ามันไม่จำเป็นเข้าใจป่ะ
จ่าโม่ไปแล้ว
หมดแรง
เย้ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือแค่เราแล้วนะเพื่อนไดโนเสาร์
เราจะตัดสินกันยังไงดีล่ะเพื่อน
เราจะตัดสินกันโดย
คาราเต้นะ
แบบนี้ไงล่ะ
โคตรรักไก่โคตรรักไก่
เราจะได้ สิ่งดีๆก็ต่อเมื่อเราอยู่ชั้นบนนะครับเฮ้ย
อ๋อ
ไม่ สิ่งดีๆ
มา
เฮ้ยมันยังรอดอยู่วะ
แกร่งสูงมากโอ้ฉันเห็นปืนน้ำแข็ง โอ้ชะตากรรม
โอ้ยา
สองมงกุฎเพื่อที่จะเอาชนะ
อ้าว
อ้าว
แก
เฮ้ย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 อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ได้ ไหม
คุณทำอะไร ปีนยากจังวะ ปีนยากจังวะ
ไอ้ไม้อะไรเนี่ย
โอ้โหตาย
ปีนยาก
ไม่น่ามีทางรอด
อะไรเนี่ย
พี่กินกับ
อย่า
ต่อยพี่ทำไม
เอา
นี่แหละ
พี่เอาไหมเอาไหม
เฮ้ย พี่กิต
เนี่ย
โอ้ยไปดิไป
ไม่
พี่
ทำไมแป้งไม่ทำตะกิดอ่ะ
กินลาก่อนนะ
ให้เอาไหมดิไหมมันจะชนะแล้วแกไปทำอะไรกัน
ได้เอาดูช่วย
เนี่ย โอ้ยไอ้เกดไม่ใช่พี่ไอ้โรคจิต
ว้าวเอา ตะกี้
ไอ้ผม
ไอ้พี่กินได้อ่ะปืน
ไป
แย่
นี่อะไรบวกนี่ยังไง
ไปถ้าเราร่วมมือกันอย่างนี้แล้วก็มันไม่มีการหักหลังกันอยู่แล้ว
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่
ไอ้
นี่
การหักหลังกันอยู่
โอ้ยโอ้ย
หักหลังแน่นอนหักหลังแน่นอน
แล้วสิ่งที่บอกเลยพี่อยู่ยกไปพี่ยกไป
แน่นอน
โอ้ยโอ้ย
เอาไฟไปช็อตด้วย
ลากไปถึงลากมันไปถึง
ได้ เอ้ย
ละชีพเอง
โอ้โห
เฮ้ยมันสลายที่
ถึงขั้นสละชีพไปเลยทีเดียว
ใครจะทำให้ฉันเหลือเกินเอ๊ะยังมีศัตรูที่จะต้องกำจัดนะที่ทำให้ อยู่ในเกณฑ์ที่เรา
คุณบอกเขามีปืนเนี่ยคุณไม่เอาเขาก่อนเนี่ย
จะไม่ยอม เอาอยู่ฉันจะเอาอยู่ฉันกำลังพยายามต่อสู้มันอยู่ เกือบ นี่แน่นัวมากนัวปึ๊บคันกี้
เฮ้ยยังไม่ยกผมยังไม่ยกผม
ทีนี้เพื่อเธอ
ลื่นลื่น
ลงไปพร้อมปืนเอาล่ะ
ลื่นว่ะ
ไหลวะ
เราจะปล่อยให้ทีมงานเฮ้ยระเบิด
การผมได้ไง
อาจจะไม่ปลอดภัยก็ได้นะฉันจะไปอยู่คนเดียวกับ
พี่อิ๋วเข้ามาพี่อิ๋วเข้ามา
โอ้ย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 
การอยู่ห่างอย่างห่วง
ไล่กูไล่มึงเข้าเข้าเข้า
โอ้ย
เอาไอ้พวกสองลงก่อน
รู้สึกว่าทุกคนยังคงตะลุมบอลกันอยู่นะครับเราจะปล่อยให้คู่ต่อสู้ของเรา
โอ้โหเอาอะไรวะเนี่ยเอาลอยเลย
ไม่อยาก พี่โอ้ไป
เอาตีลังกา
นี่ลากทิ้งไปคนนั้น
ไม่หลบ
โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
โอ้ย อย่าฆ่ากันเองอย่าฆ่ากันเองได้ของอาวุธเด็ดแล้ว
แหม
โอ้ย แดงอัปเปอร์คัต เสยเต็มหน้า
เหลือใครเหลือใคร
พี่อิ๋ว
มาสีหมี
นี่ตอนนี้เป็นการต่อสู้ของหมาและตัวหน้านะครับเขาสองคนจะสู้กันได้หรือเปล่าอุณหภูมิตอนนี้ค่อนข้างหนาวใบพัดเรือสองฝั่งมีอุณหภูมิติดลบเลยนะครับผมอาจจะทำให้พวกเขาลื่นก็ได้
ตัวนาคแม่งกิ้งไปกิ้งมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แดงโดนหล่นไปแล้ว
เฮ้ยพี่อิ๋วสองแล้วว่ะ
พี่หมามืดพี่หมามืด
พี่อิ๋วสองแล้วว่ะงงว่ะ
ตอนนี้มีคน เฮ้ยพี่ไหมมันล่าอาวุธแล้วพี่ไหม
ลากหนีลากหนี
หมา ไป
โอ้ย อย่ามาทำผมอย่ามาทำผม
แป้งต้องชนะอย่างเดียวเลยรอบนี้ไม่งั้นมีคนแชมป์
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
แป้งพี่แป้งเร็วพี่แป้ง
พี่ขอนอนตากแดดแป๊บปล่อยให้พวกเขาสองคนได้สู้กันเองเถอะ
เฮ้ยนอนตากแดดว่ะ
ยา
อุ้ยเอา
เฮ้ยหนูมีโอกาส มีโอกาสที่จะตีตื้น
เร็วเร็วเร็วเข้าบอล
แม่งว่ายน้ำใส่แม่งว่ายน้ำใส่
ไม่ คือการว่ายน้ำฟรีสไตล์
โวยวัดโวยวัด
เฮ้ยพี่ไหมมาแล้วเขาใช้แบบวิธีการกระโดดถีบ ตรงใบพัดเนี่ยนะ
ใช่
นี่แกคิดอะไรกันเนี่ยฮะแกนี่บุกป่ามากเดี๋ยวก่อนฉันเจออาวุธบางอย่างอยู่ตรงนี้แต่มันค่อนข้างที่จะอันตรายเฮ
อันตราย
้ยโอ้ก็ตับอาดไปเลยเฮ้ยไปไปไปพี่บอลไป
เอาตื่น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 
อย่าทำนี่ แล้วมันจะลื่น
เฮ้ยมันจับปืนมันจับ
แม้ว่ามันจะลื่นแต่ฉันก็จะสู้